สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามรับชม รับฟังทางช่องล็อกกิ๊กอยู่ขณะนี้เนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กอีกเหมือนเดิมเช่นเคยทางช่อง YouTube เด้อค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ล็อกกิ๊กเนาะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อค่ะ กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ เลขทุกตัวนะคะเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ มื้อนี้ล็อกกิ๊กจะมีแนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเนาะค่ะ มาวางต่องวดให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันเนาะ ว่าแนวทางของมาดามคำนวณสิมี ตัวเน้นตัวเจาะถูกใจพ่อแม่พี่น้องอีกบ่อย่าลืมติดตามให้นะเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องล็อกกิ๊ก แล้วก็ฝาก ติดตามทุกๆช่องทางแล้วเนาะค่ะ ทุกๆเซียน บ่ว่าสิคลิปใดเซียนใดเนาะ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะที่เอ็นดู แล้วก็ติดตามล็อกกิ๊ก พร้อมกับเซียนเซียนของพ่อแม่พี่น้อง เนาะค่ะ เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของเซียนใดก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามาดูเนาะ ก็บ่รู้ว่าสิเว้าว่าหยัง ช่วงนี้เลขบ่เข้าบ่ปังเนาะค่ะก็สิติดๆขัดๆแหน่ ขนาดเลขเข้าเลขปังก็ยังเว้าบ่ค่อยคล่องเนาะค่ะ <laughs> บ่รู้ว่าสิมีหยังมาเว้ามาเกริ่นสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง ก็ อดสารอฟังรอเบิ่งกันเนาะค่ะ ติดๆขัดๆก็กราบขอโทษขออภัย ค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของ ของมาดามคำนวณเนาะค่ะ ของค่ำคืนวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขเพิ่นหลุด หลุดอีกหนึ่งงวด เลขเพิ่นหลุดเนาะค่ะ วันที่วันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ เบิ่งย้อนหลังอีกจักหน่อย วันที่ยี่สิบห้าเพิ่นเข้าเนาะ ทั้งวิ่งทั้งรูดเนาะ ทั้งบนทั้งล่าง บนล่าง ยี่สิบสามก็เข้าทั้งตัววิ่งแล้วก็ สองตัวเนาะ สองตัวเจ็ดสอง เพิ่นเข้า สองงวดติดเนาะค่ะ สองงวดติดมาวันศุกร์นี้ วันศุกร์นี้หลุดไปเนาะค่ะ หลุดไปค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ งวดหน้ายังมีใหม่ งวดหน้ายังมีใหม่สู้ต่อนะคะ สำหรับของมาดามคำนวณสู้ต่อ สู้ต่ออย่างเดียวบ่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะ ถ้าไม่เข้าไม่ปัง เลขหลุดเลขหยังกะ กราบขอโทษขออภัย หลายๆเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามทางช่องล็อกกิก ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะกราบเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้กับทางช่องล็อกกิกแล้วก็ มาดามคำนวณเนาะค่ะสำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะ งวดใหม่มาแล้วจัดไปค่ะ รอวันจันทร์เนาะ วันจันทร์สองทุ่มครึ่ง วันจันทร์สองทุ่มครึ่งเฮาก็มาต่อกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับ ลาวพัฒนาของมาดามคำนวณวิ่งรูดเนาะค่ะ มีหกกับเจ็ด สองตัวหกหาง มีหกเจ็ด เจ็ดเจ็ด หกแปด เจ็ดแปด หกเก้า แล้วก็เจ็ดเก้าเด้อค่ะ ตัวเบิ้ลก็จะมีหกหก สอง สามตัวสี่หาง หกเจ็ดเจ็ด หกเจ็ดแปด หกเจ็ดเก้า แล้วก็หกหกเจ็ด ค่ะ ลาวพัฒนาของมาดามคำนวณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเด้อค่ะ แนวทาง สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของมาดามคำนวณเนาะ บ่พลาดก็ต่อกันเลย เจ็บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายเนาะค่ะบ่ว่าสิ เลขบ่เข้า ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ให้กำลังใจกันค่ะ ให้กำลังใจมาดามก็ให้กำลังใจล็อกกิ๊กล็อกกิ๊กก็ให้กำลังใจมาดามคือกันค่ะ หาแนวทางมาวางทางช่องให้ล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณหลายๆแล้วค่ะ กราบขอบพระคุณมาดามคำนวณเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง เลข บ่เข้าบ่ปังล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของมาดามคำนวณแล้วก็ทางช่องล็อกกิ๊กเนาะกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆมันๆปังๆเด้อวันจันทร์ที่จะถึงนี้ สองทุ่มครึ่งเฮามาลุ้นกันเอาไปเป็นแนวทางเนาะพอหอมปากหอมคอ ขอให้เฮงขอให้หมานขอให้ปัง แล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ กราบขอบพระคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ